ก็ขอเริ่มจาก เดิมๆก่อนแล้วกัน
ครับ
เดิมๆเนี่ยตัวนี้เครื่อง 2,200 150 ม้า
ครับ ครับ
นะครับ เราก็หาวิธีที่จะทำให้มันแรงขึ้นทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งเริ่มมาเป็น ลองดันรางดูก่อนดันรางหนูเนี่ยประมาณ10 ม้ากว่าๆแต่เรายังไม่พอใจเราก็อยากจะดันขึ้นไปอีก เราก็เลยไปใช้วิธีว่าเราสามารถหาเครื่องมือมาจูนกล่องเดิมได้เรามีซอฟต์แวร์พิเศษของเราที่จะจูนกล่องเดิมมันก็ขึ้นไปถึง190 ม้า
ครับ
พอถึง190 ม้าปุ๊บคราวนี้ก็ เฮ้ย190 ม้าเนี่ยของเทอร์โบเดิมเนี่ยมันสุดแล้วล่ะ
ครับ
เราถามว่าทำยังไง
อยู่ตรงนี้
เราถึงจะ ไปมากกว่า step เทอร์โบเดิมได้แล้วก็เลย หาเทอร์โบอื่นมาลองผมก็ลองเทอร์โบหลายอย่างลองเทอร์โบ D-Max ลองเทอร์โบของ 3,200 หลายอย่างใส่เทอร์โบปุ๊บม้าขึ้นมาอีก200 นิดๆเราละน้ำมันขาด
ครับ ครับ
จากการจูน remap เราจูนได้ถึงสุดแค่นี้แล้วน้ำมันขาดเราก็เลยไปหาหัวฉีดมาใส่ซึ่งทางนี้เราคงบอกไม่ได้ว่าหัวฉีดอะไร
ฮะ
นะครับ เราหัวฉีดใส่ไปปุ๊บเทอร์โบได้เราจูนตารางของการควบคุมเทอร์โบแปรผัน
ฮะ
ได้ปุ๊บ มาก็เลยออกมา
ครับ
250ยังไม่ได้ลองเวลาเขาทำไมแต่ก็ถ้าฝนหมดเมื่อไหร่ลองแน่นอนแล้วก็ จากที่ขับดู ต้นกลางปลายมาหมด สามารถที่จะ เรียก torque ได้ตั้งแต่ต้นแต่ว่าถ้าเกิดชอบปลายก็บอกเลยว่าก็มีคันหนึ่งที่เป็นเทอร์โบธรรมดาคือลองเทอร์โบ D-Max มา
ฮะ
ตอนแรกเทอร์โบ D-Max เนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนหัวฉีดจะอยู่ประมาณ210 ม้า215 ม้ามันมากกว่าเทอร์โบเดิมนิดเดียวก็เลยรู้สึกไม่คุ้มแต่พอใช้หัวฉีดที่เป็นทางสูตรลับของพวกเราไปแล้วเนี่ย มาเห็นบวกกับการที่ว่าต้องจูนกล่องเดิมให้ match ด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ย ไฟล์เดิมปุ๊บเปลี่ยนหัวฉีดปุ๊บมาเลยเราต้องใช้เวลากับมันอยู่ เป็นเดือน ใช้เวลากับมันเป็นเดือนกว่ามันจะลงตัวได้ขนาดนี้ครับ เรากำลังหาเทอร์โบที่เหมาะสมสำหรับเกียร์ออโต้อยู่ ก็คาดว่าเร็วๆนี้เพราะว่าอีกคันหนึ่งที่เป็นเกียร์ออโต้เราก็กำลังพัฒนากันอยู่ครับ ว่ามันอันนี้มันกระชากไปนิดนึงแต่เกียร์ธรรมดาไม่มีปัญหา สบายๆเกียร์ออโต้มันจะ บูดไปนิดนึง
ครับ
ก็รถแต่ละรุ่นเนี่ยมันทำไม่เหมือนกัน ครับแต่ละรุ่นมันก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งของมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบที่ไม่เหมือนกัน ถ้ายังไงแล้วเนี่ยอยากให้ปรึกษากันก่อน ไม่เสียตังค์ไม่ว่ามาคุยกันได้ว่าคุณใช้รถอะไรอยู่ ที่เหมาะสมของคุณคืออะไรต้องทำยังไงงบแค่ไหนมากน้อยเราให้คำแนะนำตามที่จำเป็นที่ถูกต้องไม่เวอร์ ไม่ว่าบานปลาย แล้วถ้าเกิดวางแผนถูกแต่ต้นเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเยอะหรอกแล้วผลที่ได้ออกมาเนี่ยคุ้มค่า
เบิร์ดนะฮะสำนักแต่งรถ GT-PRO นะครับ
ครับ
ในสำนักแต่งรถของเรา GT-PRO เนี่ยเราทำให้ ของแต่งให้กับ Ford Ranger T6 และ Mazda BT 50 Pro นะครับ โดยเฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับความแรงคืออุปกรณ์ตกแต่งของเราเนี่ยจะมีท่ออินเตอร์นะครับ แล้วก็อินเตอร์หน้านะครับ ที่เป็นตรงรุ่นโดยไม่มีการดัดแปลงสภาพรถยนต์เลย แม้แต่ชิ้นเดียวหม้ออินเตอร์และท่ออินเตอร์เนี่ยของทางเราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งที่ดีขึ้น ส่วนชิ้นที่2เนี่ยจะเป็นหม้อพักนะฮะหม้อสูตรท่อสูตรของทาง GT Pro เนี่ยจะเป็นท่อสูตรเงียบ นะฮะไม่ถอด cat นะครับ เป็นหม้อสูตรที่ทำขึ้นมาให้ตรงกับรถ Ford และ Mazda โดยเฉพาะคือเกียร์ออโต้6เกียร์และก็ เกียร์ธรรมดา6 speed นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยตัวหม้อสูตรของเราเนี่ยทำและวัดแรงม้าขึ้นมา บน dyno เนี่ยได้อัตราเร่งที่น่าพอใจนะฮะกับเงิน ที่ไม่แพงมากและทำจากวัสดุสแตนเลส304 แท้นะฮะ ส่วนโป่งล้อของทางเราเนี่ยเป็นโป่ง ล้อหมุดเย็บหมุดหลอก ออกแบบโดย GT Pro แล้วก็ทำขึ้นมาเพื่อ Ford Ranger โดยเฉพาะ และยังมีของอีกหลากหลายชิ้นที่ทางเราได้ทำขึ้นมา ทางเราจะเน้นเรื่องอัตราเร่ง อัตราการขับขี่ ความประหยัดน้ำมัน สุดท้ายเลยครับก็คือ คนที่สนใจสินค้าทาง GT Pro เนี่ย สามารถดูสินค้าได้ใน www.gt-prothailand.com และ Facebook GT Pro Thailand นะครับผม
หลังจากที่ขับรถเดิมๆมานะครับ รู้สึกว่ามันไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ใจต้องการ หลังจากที่ เข้ามาคบกับ GT Pro แล้วก็ Power Lab แล้ว ความรู้สึกว่ามันต่างกันเยอะครับ ขับสนุกขึ้น อยู่เลยขับที่โหมดที่ประหยัดเราก็ประหยัดได้ ขับสนุกแล้วก็ประหยัดด้วยครับ แล้วก็แรงขึ้นเยอะครับผม หลังจากที่เข้ามาคบกับสำนักแต่ง GT Pro แล้ว รถผมรู้สึกสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันขึ้น มีความสวยงามเพิ่มขึ้นครับผม